โทนี่โหนตะวัน-แบม สู้เพื่อความยุติธรรมเหมือนกับตนก็เช่นกัน ตนก็ไม่ได้กลับบ้าน สวนทางกับพฤติกรรมแลนด์สไลด์พรรคเพื่อไทยใต้ร่มเงาทักษิณ ในช่วงวันที่ 24 มกราคม 2566 ที่ผ่านมานายทักษิณ ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีได้กล่าวใน CareTalk Care ClubHouse กรณีนางสาวทานตะวัน ตัวตุลานนท์หรือตะวัน และนางสาวอรวรรณ ภู่พงศ์หรือแบมผู้ต้องหาคดีมาตรา 112 ได้ยื่นคำร้องขอถอนประกันตัวเองต่อศาลเมื่อวันที่ 16 มกราคมที่ผ่านมาเพื่อประท้วงกรณีศาลอาญามีคำสั่งเพิกถอนประกันนางสาวณัฐนิช ดวงมุสิทธิ์หรือใบปอและนายโสภณ ฤทธิ์ธำรงหรือเก็ตนักกิจกรรมกลุ่มโมกหลวงริมน้ำจำเลยคดีดูหมิ่นสถาบันโดยตะวันและแบมมี 3 ข้อเรียกร้องคือ 1. ปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม 2. ยุติการดำเนินคดีการเมือง 3. พรรคการเมืองต้องเสนอนโยบายยกเลิกมาตรา 112 และ 116 นายทักษิณกล่าวว่าเด็กไม่มีอาวุธแต่มีความตั้งใจและจริงใจเขาสู้ด้วยหัวใจและชีวิตเขาเขาสู้ให้เพื่อนได้รับความยุติธรรมวันนี้บ้านเราขาดความเป็นธรรมเยอะตนก็เช่นกันตนไม่ได้กลับบ้านทางรัฐบาลก็ใส่ข้อหาตนเรื่อยองค์กรอิสระก็เช่นกันสร้างความแตกแยกให้สังคมนายทักษิณกล่าวต่อไปว่าวันนี้ถ้าเราไม่เริ่มต้นกันใหม่บ้านเมืองคงแย่เราต้องกล้าเปลี่ยนโดยยึดหลักว่าจะนำประเทศไทยไปสู่ในระดับเดียวกับโลกนี้ไม่ใช่มือใครยาวสาวได้สาวเอาสร้างความขัดแย้งเพื่อให้ตัวเองสำคัญขาดฉันแล้วเธอจะรู้สึกเป็นแบบนั้นไม่ได้โลกต้องหมุนไปประเทศไทยต้องอยู่ได้ต้องมีน้ำใจและเมตตากับคนไทยด้วยกันการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเราต้องนำตัวทั้งสองคนไปรักษาหลังจากนั้นมานั่งคุยกันการเจรจาไม่ใช่ว่าจะตอบสนองทุกอย่างแล้วตอบสนองสิ่งที่เป็นไปได้อันที่จริงแนวทางการต่อสู้เรียกร้องทางการเมืองของเยาวชนและกลุ่มที่เกิดขึ้นใหม่ในช่วง 3 ปีที่ผ่านมาล้วนเป็นการต่อสู้ในระดับที่อดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณไม่สามารถทำได้การวิเคราะห์และตอบคำถามของอดีตนายกใช้มุมเดียวของคำตอบคือเลือกพูดเฉพาะเรื่องของกฎหมายที่ไม่ครบทุกข้อเรียกร้องแล้วอ้างว่าตนก็โดนรังแกเช่นเดียวกันแต่ในข้อเรียกร้องและการแสดงออกกลับหลีกเลี่ยงการจะอธิบายและตอบคำถามในเนื้อหาของทั้ง 3 ข้อเรียกร้องโดยการต่อสู้ของกลุ่มเยาวชนมีแนวคิดที่ล้ำหน้ามากไปกว่าแนวทางที่ทักษิณใช้ดำเนินอยู่ในเวลานี้อีกทั้งการต่อสู้ของเยาวชนพุ่งตรงไปยังข้อเรียกร้องที่สวนทางกับการดำเนินเกมทางการเมืองของอดีตนายกทักษิณชินวัตรที่มุ่งสู่อำนาจแลนด์สไลด์เพียงอย่างเดียวและหลีกเลี่ยงการตอบคำถามที่สร้างความชอบธรรมให้แก่กลุ่มเยาวชนและแนวทางของพรรคก้าวไกลด้วยซ้ำลักษณะคำตอบจึงออกมาในโทนทางโกยในสิ่งที่จะได้ประโยชน์และหลบเลี่ยงเนื้อหาคำถามในกรณีนี้นางสาวทานตะวันตัวตุลานนท์หรือตะวันหรือนางสาวอรวรรณ ภู่พงศ์หรือแบมสองเยาวชนนักเคลื่อนไหวทางการเมืองผู้ต้องหามาตรา 112 ถูกส่งตัวไปรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์หลังได้รับผลกระทบอย่างหนักจากการอดอาหารและน้ำประท้วง 3 ข้อเรียกร้องตั้งแต่วันที่ 18 มกราคมที่ผ่านมาเข้าสู่วันที่ 9 โดยเมื่อวันที่ 25 มกราคมที่ผ่านมาตะวันมีอาการหัวใจหยุดเต้นจากการขาดโพแทสเซียมจึงตัดสินใจรับโพแทสเซียมแต่ทั้งคู่ยังคงยืนยันอดน้ำอดอาหารโดยไม่ใส่สายน้ำเกลือไม่กินเกลือแร่วิตามินน้ำหวานและอื่นๆ 26 มกราคมที่สกายวอล์กแยกปทุมวันนายยิ่งชีพอัจฉานนท์ผู้จัดการโครงการอินเทอร์เน็ตเพื่อกฎหมายประชาชนหรือ iLaw ขึ้นกล่าวปราศัยหลังจากกลุ่มทะลุฟ้ายืนหยุดขังครบ 112 ชั่วโมงบอกว่าดีใจมากที่ได้เห็นทุกคนมารวมตัวด้วยกันเป็นภาพที่ตนอยากให้ตะวันและแบมได้เห็นไปด้วยกันวันนี้ว่าเราอยู่ร่วมกันเพื่อยืนยันทั้ง3ข้อเรียกร้องของเขาในฐานะที่หลายๆคนในที่นี้รวมถึงตนเองเราเคยผ่านช่วงที่คณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.เข้ายึดอำนาจเราเคยผ่านช่วงที่ทำประชามติมาแล้วได้รัฐธรรมนูญ 2560 เราผ่านตอนนี้มีกฎหมายต่างๆขึ้นมาปิดกั้นการแสดงความคิดเห็นแล้วทำให้มีคดีการเมืองและเป็นนักโทษทางการเมืองนายยิ่งชีพกล่าวว่าหลายคนที่มาที่นี่เห็นด้วยกับ3ข้อเรียกร้องแต่คนที่นอนอยู่ที่บ้านอาจมีคำถามว่าทำไมต้องใช้วิธีนี้วิธีการแบบนี้ดีที่สุดแล้วหรือตนไม่ได้บอกว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่ดีที่สุดและถูกต้องที่สุดแต่ทำความเข้าใจได้ไม่ยากที่สุดหลายเดือนที่ผ่านมาประเทศเราตกอยู่ในสภาวะที่สถานการณ์ค่อนข้างหดหู่และเงียบงันแต่ภายใต้ความเงียบทั้งหมดนั้นมีเรื่องราวที่เกิดขึ้นมากมายไม่แน่ใจว่าทุกคนจะรู้กันทั่วไปหรือไม่ตนขอเล่า1ใน3เรื่องนั้นก็คือเรื่องที่1ทุกท่านทราบดีว่านาทีที่เรายืนอยู่ตรงนี้เป็นช่วงเวลาที่กฎหมายมาตรา112ถูกนำมาดำเนินคดีกับประชาชนมากเป็นประวัติการณ์ตั้งแต่เคยมีมามีคดีความมาตรา112มีนักโทษทางการเมืองมีคนโดนคดีมาตรา112มากกว่า200คนมีคนอยู่ในเรือนจำอย่างน้อย8คน สืบจากข่าวรายงาน